โอเค สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่ในเกม Point Blank นะฮะ กับตอนนี้เรามาตีกะหรี่ เฮ้ย ไม่ใช่ มาตีโปนะฮะผม นะครับผม นี่ก็คือโปนะฮะ ก็ด่ากูนะครับผมบอกว่าไรแม่ตายเหรอ มันบอกอย่างนี้นะครับผม ต้องเข้าใจมันนะ โอเค เราไปลุยกัน
เดี๋ยวผมจะไปเผาศพมันเลยนะครับผม
ต่อต่อกันเลย
กูปรับเป็น Windows หมดแล้วกูจะ
เผาศพแม่มันพร้อมเลยฮะ
จัดแม่งเลยเสิร์ต ตอนนี้เราก็อยู่กับ
โอ้ยชอบนัก
แคนนักเลงนะฮะผม
นักเลง
<laughs> แคนนักเลง
นักเลงครับผมนักเลง
แคนนักเลงก็ต้องนักเลงกันหน่อยไอสัตว์คุยเฮียแม่งยศเพชรแม่งเก็บกูไป4คนไอสัตว์4ตาย0นี่เฮียโคตรโหด ชิบหาย
ต่อต่อต่อเลยมาเลย
แอดมินช่วยดูด้วยนะฮะคุณไอแคนหัวคูเอ้ยหัวดอเนี่ยฮะผม แม่งเอ้ยแม่งโปรทั้งแคนนะครับผมแม่งเก็บทีมผมแม่งหมดทุกคนเลยฮะไอสัตว์ยืน
เบิร์ดครับเบิร์ดครับ
อุ้ยไอสัตว์ยิงไม่ทันมัน
ลองโผล่ยิงแล้วไหม
สวย
เขามันจะอยู่จุดไหนกัน
ไปดูฐานก่อน
เขาดูจุดบีก่อนนะ
เดี๋ยวผมขอปรับเมาส์แป๊บนึง การบังคับนี่
เดี๋ยวโผล่ไปเดี๋ยวโผล่ไปโผล่ยังไงวะ
เหลือโปนเยอะอยู่ไออยู่ตรงไอ้นั่นอะ
เอโล่งเลยอะ ดูบีไหม ผมไปดูเอง
แม่งโคตรโหดนะครับผมบอกเลย
บี บีไม่มีบีไม่มีบีไม่มี
ฐานมันยัดระเบิดเข้ามาเลย
อย่าระเบิดอย่าระเบิด
รอเลย
รหัสแดงรหัสแดงเต้รหัสแดงรหัสแดงเต้
ครับ
เฮ้ยมาแล้วนั่นนั่นนั่นเราเลยลุยเลยยิงโอ้โหไอสัตว์โอ้ยเหี้ยมอบอยู่มอบอยู่โอ้ย เย้เย้ เหี้ยมันต้องลุมไอสัตว์มันต้องลุมไอเหี้ยมันต้องลุมไอเหี้ยคุย
มาเป็นบอตีเลยรหัสแดงอะ
ไอสัตว์คุยไอเหี้ย มันต้องลุมอ่ะ มันต้องลุมใช่ไหมเพื่อน ฮะถึงมึงจะเลิกโปรนะไอสัตว์
อย่าไว้ใหญ่ต้องบอกว่าอย่าไว้ใหญ่
เฮ้ยไม่เปลี่ยนอะไรกันหนาวนะ
นะครับผมก่อนที่จะมาอัดนี่คือเล่นกับพวกแม่งมาตาหนึ่งแล้วนะ
โอ้ โหมายิงเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพ่อมึงตาย
โอ้มายิงเลยเนี่ย
พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยยิง
โอ้มายิงเลยเนี่ย
ไรย่า
บีบี
ไรย่า
บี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 
อุ้ยเราติแล้วเราติแล้วเราติ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
แต่อีก
รหัสแดงรหัสแดง
หมดยังหมดยัง
ไม่มีอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่บีสัตว์ไปบีแล้วมั้ง ไปดูบีดิเดี๋ยวกูไปดูบีเองมึงไปเอ เห็นหมวยไอ้สัตว์
ไอบีบีไม่มีบี
หัวเคลียร์
บีไม่มี
แล้วมันอยู่ไหนวะ
บีเอเอเอ
เอก็ไม่มี
ไอสัตว์โปรทั้งแคนนะครับผม
เอไม่มี
แล้วมันจะไหนกันวะ
เมื่อกี้นี่แม่งโปรทั้งแคนนะมันเพิ่งปิดแต่มั้งครับผม ต้องเข้าใจมันนะ พวกโปรอยากชนะนะผมก็ยังไม่รู้ว่าวอลแคนได้เฮียอะไรนะ กูไม่เห็นได้เหี้ยเลย
ได้ความมันของเกม นะฮะ
Bomb has been planted.
ไอ้เหี้ยแม่งวางเร็วเกินไอ้สัตว์
บีบีบี
ดี
อ้าวบีเหรอไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไปดูบีมานะโอ้โหวิ่งเร็วเร็ว
มันแอบแล้วมันแอบโปรแน่เลย
เหี้ยไก่ไอ้สัตว์
อะไรนะ
KFC เหี้ยพวกโปรน่ะ ฝีมือตัวเองไม่มีคำว่าไม่มีดูไงไม่มีเล่นไง
เฮ้ยเสียง
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
เรียบร้อย
จับมีดเหรอได้ยินเสียงเป๊ะเลย
Bomb defused.
มันต้องลุมนะฮะ
บินแรกมันปาประหยัดเขา
คือ เดี๋ยวบอกกันก่อนนะก็ไอยศเพชรเนี่ยไอที่สี่นะแมตช์เมื่อกี้แม่ง คือยังไงอะ เอาไงวะบอกไงดีวะ
คิว 19ตาย4ฮะ
คือ โอ้โหแม่งโคตรโหดอะ คือกูงงครับ อุ้ยมาแล้วอือหือ
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่จุดแล้วจุด
อยู่ทาง
ไหน
ไอเอน่าจะไปเอ
มันเออะเราดูเอง เดี๋ยวไปเลยไปเลยดูเอง
อยู่ตรงชั้นนานานาเต้เต้โอ้โหยัดเข้
บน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 ภูมิบน
เต้เต้แดงเหรอพี่เต้
ตรงหน้าต่างอะ
มันมา
โอ้ยจะแล้ว
เป็นกลุ่มเลยอะ
อุ้ย
หน่อยอ้าว
เอมีสองตัว
ล่างล่างล่าง
Has been planted.
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยมันไปมันขึ้นไปได้ไง มันขึ้นไปได้ไงวะ
ปอยสัตว์เหี้ยปอยเหี้ยหน้าหมอยไอ้ห่าแม่งบินมาเลยไม่กูเห็น
โอ้ ชื่ออะไรตัวที่ค่ายผมอะ
ไอ้สัตว์ คุยแม่งบินขึ้นมาเลยอ่ะไอ R4XY เนี่ย เฮียยศเพชรอ่ะ
โอ้ยเพชรไม่โปรอีกอะ
สองคิดโป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โป
ถ่ายรูป
บอกให้จีเอ็มบอกให้จีเอ็ม
กูถ่ายคลิปแล้วไอ้สัตว์
เออไม่ต้องถ่ายรูปแล้วไอ้เบสมันอัดคลิปเออ
กูถ่ายคลิปแล้วเฮียเมื่อกี้กูเห็นตัดหน้าเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูถ่ายเป็นช็อตๆแม่งเลยเฮียมันไส้ เฮียบินขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้โหมึง warp วะนี่ไอ้สัตว์ เฮียแม่ง warp ไอ้เฮีย
เฮ้ยเราไปเป็นกลุ่มครับถึงจะรอด
อาซูซุกุไอ้เฮียเมื่อกี้แม่ง
ไม่อะ
warp อ่ะไอ้เฮีย พ่อมึงตายครับ โอ้โห
ไม่มันขึ้นได้แค่ชั้นสองครับเมื่อกี้มันขึ้นไปชั้น
มึงโอ้โห
โคตรโปรอ่ะ
สามเลย
โอ้ยเฮีย เปิดแล้วไงมันเปิดโปรแล้วไงแม่งเปิดแล้วไง
โคตร นัดก็ยังไม่ได้ยิง
โอ้โหไม่ทำตาคนเดียวเองเหรอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้เกมเขาทำมาเพื่อความมันพี่เกมแม่งเอาโปรมาเล่นโอ้ โหดูดิโอ้โหดูดิโอ้โห
Bomb has been planted.
จะไม่ให้ด่าได้ไงครับอย่างนี้ไอ้สัส เฮีย
เราเล่นกับแม่ไหม
เฮ้ยยืมซองควงตาดิ
ไหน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 
ไปก็ได้
ปืนนี่ปืนออกปืนดิ
เอาเอมา
ไปเกี่ยว
ปืน
<laughs>
ไม่มีสับไวอะสับไวหมด
ไอ้สัตว์ ห่วยโปกากไอ้สัตว์
โหไม่ไม่
มาแล้วโปมาแล้วโอ้โห โอ้โหยิงรัวด้วยนะ ยิงจุ่ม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 เลยเฮีย
แล้วมีกี่เหรอ
สวยเต้
โปแตกไปแล้ว
มันไม่ได้โปรคนเดียวไอ้รักชิวๆก็โปรอะ
เออรักฉิดกระโปเฮียโปทั้งแคนไอ้สัตว์กูว่าแล้วทำไมแม่ง6-4ไอ้เฮีย
มีไหมเกิดอะ
ไอ้สัตว์ โปทั้งแคนนะครับผม
Bomb has been planted.
เอเอเอ
ไม่ต้องพูดเลยเฮียโปทั้งแคนไอ้เฮียเนี่ยไม่ใช่แคนผมนะแคนมันนะครับผม GM ช่วยไปจัดการด้วยนะ
ฟัง
เออกู้เลย พี่ด้วย
GM ช่วยไปจัดการด้วยนะครับผม
เอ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 
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
กูไปเต้กันเต้กัน ไอสัตว์ คุย
กูขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
บังให้บังให้ บังให้บังให้
อ้าวกูมาผิดทาง กูได้ไหมเนี่ย
Bomb defused.
สวย
ภูแม่งเจ๋งว่ะเหี้ยบังอย่างดี
Mission success.
บันนี่โดนทุกเม็ดเลยสัตว์เหี้ย
แม่งมันจะโหดเกินไปแล้ว
โปแม่งกากจริงเลยเฮีย คือมึงไม่มียศดงยศดาวฝีมือไม่มีเล่นกับเขาง่ายๆวะ
โอ้แม่งชื่อเวีย
ของเพชรมา
อุ้ยล่างมาไอสัตว์เว้ยแม่ง
แล้ว
โอ้โห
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 เออ
โอ้โห
ยอมกูยอม
โอ้โห
ยอมเลย
โอ้โห
ตัวอะไรไม่โหดเกินไปแล้ว
15 ตาย3ไอสัตว์
โอ้มันอยู่บันไดหมดเลย
โอ้โห หวอโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห เลย
Bomb has been planted.
โอ้โหเลย โอ้โหเลย
เลยอะเมื่อกี้
อ่า
โอ้ยโอ้ย ยอมแม่งไอ้สัตว์
พอดี
โอ้ยแม่งโดดลงมาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งบินลงมาไอ้เหี้ย
โดดลงมาถูกแล้วมันไม่ได้บิน
แม่งแพ้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยละไอ้สัตว์
สงครามนิยมโปอะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
รักนะชิว
ไอ้รักนะฉึกฉึกอย่าให้เจอแถวแถวท้องถมนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอาความไปเดี๋ยวกูยัดหนังโป๊ใส่ตูดแม่งไอ้เหี้ย
เจอนี้ไปร้องไห้ว่ะ
โคตรตูดแม่งเลย
เว้ย
จะทานนี่หรือทานบ้านนะ
หันบ้านครับ
เนียนมากนะ
อุ้ยไม่ต้องพูดถึงเหี้ยเลยโปมาอีกตัวแล้ว
บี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  บี
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย โอ้
บีบีบี บีกำลังวางบีวาง
โอ้โห ไอ้สัตว์ เลิกเหอะไอ้เหี้ยเลิกเล่นเถอะไอ้สัตว์พูดอะไรเนี่ย อะไรกันวะ
เอ้า ไปไหนแล้ววะบีอะ
Bomb has been planted.
โอ้
ดูอะกูเดินขึ้นมายังไม่ได้ยิงสักแอะรู้แล้ว ภูมิลองเงียบๆดินั่งเฉยๆดิมันจะมาหาภูมิไม่ดูดิ
ก็ไม่หามันรอกุ้ง เอ้ยมันรอ
แพ้ว่ะ มันตายแค่คนเดียวไอ้เหี้ยรักชี้ๆเลยไอ้เหี้ยโหด
มาแล้วมาแล้ว
น่ะ
หน้า
น่าน่า
หน้า
น่าน่าน่าไอสัตว์
ปัดเรา
โอ้ย คุย
โดดมายิง
ผมไม่แค่ตีเลย
โอ้โห
คุยครับ
แล้วออกนอกหน้าด้วย
GM มึง GM ผมพูดเลยนะไปจัดการด้วยนะครับรักฉิดชื่อ R R 4 X X Y เนี่ยเบียร์เนี่ยแล้วก็เลิฟเลิฟเนี่ยสมาคมนิยมคนโง่เนี่ยจัดการด้วยนะครับ ไม่ไหวครับ
เวทออกตานี้ไม่รู้นะ
มันมาอีกแล้วอ่ะ มันมาอีกแล้วอ่ะโอ้โห
โอ้ไม่โคตรโหดอะแบบเกมไม่ตีหัวแตกเลย
โอ้โห อะไรอ่ะ ทั้งโป
เราตายยัง
ยังเก็บไอ้รักชูชีได้ไอ้เก็บประชาคมไอ้ที่นั่นนะไอ้ที่อะไรวะ
สวย
แตกแล้ว
ยิ้มหน่อย
อะไรอ่ะ
ไอ้ชีชีตายแล้วไอ้ชีชีตายแล้ว
เฮ้ยไปดูบีไปดูบีดูบี
ระเบียงไม่มี
อะไรอ่ะ
โอ้แม่งมันตั้งส่งกูนะ
อยู่บนนะเต้มันอยู่บน เมื่อกี้กูเห็นหัวอยู่
อันนี้กู
อ้าวเหรอไอสัตว์
อยู่บนเบย์เนี่ย
ไม่ไปดูบีไว้ดิ
เฮ้ย
นี่มาแล้วโอ๊ยเดี๋ยวรถ
บนนะบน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 ระเบียงระเบียงระเบียง
บอกแล้วมันอยู่บน
กูก็อยู่ระเบียงไงเมื่อกี้
อยู่ไหนวะ
โอ้ยบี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 
อยู่บี้เหรอ
บีบี กูเหลือสองกูเหลือสอง
มันลงไปบี
บีบีโอ้
Bomb has been planted.
โอ้โห
โหเหลือน้องเบียร์เขาด้วย
ลุยกันไปเลย
เหลือน้องโปคนด้วย โอ้โห
ดูกัน
โปกะ
สี่คนลุมหนึ่ง มันเก่งที่ฝีมือหรือมันเก่งที่โปรด้วย
โอ้โหแม่งเอ้ยขายคู่ไป
เฮีย
ไปไหนแล้ววะ
นี่นะเอ้ย
สี่คนลุมหกไอ้เฮีย
ไหนวะ
เฮ้ยอยู่ละอยู่ละ
เรียบร้อย โปด้วยเฮีย
Bomb defused.
เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวมันก็ให้ผมพูดผมชนะแล้วก็บอกว่ากูไม่ได้โปรนะ
Mission success.
แล้วมันก็มาด่าพ่อผมบอกว่าแม่มึงตายเหรอเฮีย
อ้าว
โหอะไรเนี่ย
งงวะ มันด่าพ่อผมว่าแม่มึงตาย
ไม่เฮียมันด่านั่นไงพ่อของแม่ ไอสัตว์คุย
อุ้ย
คุยโอ้โห โอ้โหเลย เฮ็ดเค GM ช่วยไปตรวจสอบด้วยนะครับ
มีมาแล้วมีคนมามีคนมาเมื่อกี้ นี่
ไม่ต้องตรวจสอบ GM แค่นี้แม่งก็ชัดแล้ว
Bomb has been planted.
GM ช่วยไปตรวจสอบด้วยนะครับไม่ไหวครับอยู่อย่างนี้ไม่ได้ครับ
อุ้ยอุ้ย
เออ
อุ้ยมันมาแล้ว
เขา war clan กันไม่สนุกก็เพราะอย่างเงี้ยครับผม จัดการด้วยนะครับแม่งทั้งบินทั้งมองอะครับผม
โอ้โห
โอ้โหเนี่ย
Red team win.
ไอ้ห่าเว้ยถ่ายคลิปแม่งเลย
เฮ้ยเบสทีที่แคนมันดีชื่ออะไร
โอ้โห
โอ้โหลงเฟซบุ๊กแน่นอน
โอม
ไอ้เหี้ย
นะ
โอ้
ไม่ทันไอ้สัตว์
โคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ทันอ่ะ
เดี๋ยวฟังก่อนมึงฟังไอ้เบส
ฮะ
แคนมันชื่อโอมยิ้มนะจ๊ะ
อมยิ้มนะจ๊ะนะครับผม
เออ เลเวล 3
ไม่ทัน เลเวล 3นะครับ
เอ
โอ้มันจะห่วงจริงนะ
ทั้งแคนนะครับผม
ครับ ส่งเลยนะ
ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ